แตงโมลูกใหญ่หรือยัง เริ่มใหญ่แล้วเนาะ เก็บกลับบ้านอยู่ปะ ยังไม่เก็บเนาะ ถั่วก็มาเก็บไปแล้วเมื่อวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นุ้ยชีวิตเรียบง่ายจะพาพี่น้องเข้าไปในหมู่บ้านแล้วค่ะ จะพาไปตักข้าวไปสีเนาะพาไปเมืองโลกสีเขาบ้านพวกเขาเนาะแล้วก็จะพาไปเมือง หมู่บ้านน้ำค่ะ ยังไม่ค่อยได้ถ่ายหมู่บ้านเนาะจะพาเขาไปเมืองนะค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านค่ะจะเป็นป้ายไม้เนาะค่ะ ทางเข้ามาก็จะเป็นทุ่งนาเด้อค่ะทุ่งนาอยู่ติดหมู่บ้านเลยค่ะ อันนี้ก็ อ่ายังมีบ้านสมัยเก่าเนาะค่ะ มีของวัวของควายนะคะอยู่ข้างล่างใต้ใต้ถุนบ้านแบบนี้ค่ะ เป็นโบราณอีสานโบราณนะคะอีสานสมัยเก่าก็ยังมีอยู่ค่ะยังหลงเหลือวัฒนธรรมให้เขาได้มั่งอยู่ด้วยค่ะแถวหมู่บ้านเราเนาะ ออกไปเด้อ อันนี้คือ เออเพิ่นเอิ้น เหล้าเนาะค่ะพี่น้อง เราจะมาตักเอาข้าวก่อน
เออมันเปิดได้
ได้กระสอบมาแล้ว ฮะ ไปไหนนะ ไม่ได้ไป ยัง เดี๋ยวอุ้ยพรมก็มาไปเก็บให้ไปกิน มะปรางไม่ได้ไปโรงเรียน เรียนลูกเสือเหรอ อ๋อ
อึดเด้อเดี๋ยวกระสอบเข้าจะเข้าเตอเข้าเจ้าเข้าเตอ
ให้พี่น้องมึง <laughs> ข้าวเปลือกเขาเนี่ย
อันนี้คือข้าวเปลือก
มันมืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
ตามนี้จ้ะ
นี่ ยามเราจะสีข้าวเราก็ต้องมาตักใส่กระสอบก่อนนะคะ ตอนที่เอาข้าวขึ้นแล้วเราก็ต้องเอามาเทเนาะ เอามาเทก่อน แล้วก็ ยามจะสีก็มาตักจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ในกระสอบนี้เป็นข้าวเจ้าอันบ่บ่าวนุ
อืม
นี่คือข้าวเจ้า เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวเจ้าไปนำกระสอบหนึ่ง แล้วก็เอาข้าวเหนียวนำค่ะ เดี๋ยวจะเอาต่อไปจุ่มน้ำกันให้บ่าวนุเพิ่นตักไปก่อน ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง ข้าวเจ้ากระสอบหนึ่ง <laughs> อย่างละกระสอบ ก็จะมาเปลี่ยนน้ำนำ ให้บ่าวนุเอา ข้าวขึ้นกระสอบเดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองข้างภูย่ากันคราวเดียว ข้างภูแม่ย่าเฒ่าไหมพี่น้อง งามคัก ยามเพิ่นเคี้ยวหมากเพิ่นก็จะย่างมาเด็ดเอาอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่ล่ะ อ๋อมีแต่ใบงามๆนะคะ ยามเรามาเพิ่นก็ใช้เราเด็ดอยู่ ตรงเอาใบเหลืองๆว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มันคงจะนี่เนาะ
โน่
จะเคี้ยวอันนี้
สี่เข้า
พาพี่น้องมาเมืองย่าเฒ่า ย่าเฒ่าอายุยืนเด้อพี่น้อง
ไปนะ
อายุเก้าสิบหกปีแล้วค่ะ
ฮะ
<laughs>
ไปนาแล้ว
แต่ว่าหูก็จะบ่ค่อยได้ยินปานใดล่ะเนาะเออ
ฮ้อนเนาะ
ต้องเว้าดังๆ แต่ก็ได้ยินอยู่ แต่ต้องเว้าดังๆเนาะ <laughs> เออ
ฮ้อนปานนี้มันยังเสือ
ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
บ่
เพิ่นมักกินอ่าผักกินปลาจั่งซี้แหมค่ะ อืม
ไป เมื่อละ
อ่า ให้บ่าวนุคุยกับย่าเฒ่าก่อน
ไปค่อยเมื่อละได้
อ่า
ค่อยละไปสวนละได้
อืม
อืม ไป
<laughs> กลับกันเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้ย่าเพิ่นอยู่กับหลานสาวค่ะ ก็มีต้องมีคนดูแลเนาะค่ะ ผู้เฒ่าอยู่ติดบ้านติดเรือนเนาะค่ะพี่น้อง ไปพาพี่น้องไปโรงสีข้าวกันบัด นั่งตรงนั้นบ่ได้เราต้องนั่งที่แหละ ไปเลย
โอ้ยตอนนี้
ต้นส้มโอนี่บ่มักนะ นี่ก็คือโรงสีข้าวค่ะก็อยู่ห่างจาก
แอดดี้ฟาร์ม
บ้านพวกเราบ่ไกลดอกค่ะพี่น้อง
เอาแต่เอาแต่งัวเอาแต่นี่เฮืองัวกินขี้แล้วก็เลยที่ฟาร์มเจ้า
เป็น เป็นโรงสีข้าวแบบขนาดน้อยเนาะพี่น้อง เราต้องเอาข้าวมาให้เพิ่นเองเด้อค่ะ แล้วยามมื้อแลงเราก็ต้องมาเอาข้าวเองคือกัน หรือถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็จะเอาไปให้ไว้นำบ้านเรานี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องเข้าไปมา
ผมเขียนไม่จี้ไว้ก่อนนุ
อันนี้ต้องเขียนชื่อไว้ก่อนแม่นบ่
เออ
อืม ยามเราเอาข้าวมาให้เพิ่นให้เอามาวางไว้นี่เลยบ่
เออ เออ
อ๋อ ก็เขียนชื่อไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นจะได้รู้ว่าของผู้ใดจั่งซี้แหม เนี่ยคือเป็น
สีเร็วๆ เพราะค่อยบ่มีเข้าสี
<laughs> เป็นโรงสีข้าวขนาดเล็กนะคะ ปิดไว้ให้เพิ่นบัด
เออเอออะไรแอดดี้ฟาร์ม
โอเค งัวเขาเจ้างามคัก มีแต่โตงามๆพู้นนะงัวเพิ่น
ย่างสั่ง
ขออนุญาตถ่ายงัวเพิ่นก่อน
ไป
<laughs> กินหญ้าดีขนาด ไป
ของเจ้าของโรงสีเจ้าเอาห้าเอาหำเพิ่งกิน
กลับแล้ว อืม นะ
ใส่มามา ใส่
หลานสาวไม่สบาย <laughs> น้องปุ้ยบ่ยา น้องปุ้ย อันนี้ก็วัวเด้อพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงวัวอยู่ในบ้านเด้อค่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนน้ำค่ะกลับสวนเลยค่ะ
หมักให้จะขึ้นมาก
โอ้ยเนาะ บ่มากเลย
กินได้ตั้งแต่ประตูเป็นเป็นหนุ่ม
อ๋ออืม
ไม่แอวเลย
ใช่เหรอ น่าจะบ่ใช่นะ แม่นะ อ๋ออันบ่แม่นเนาะ หรือว่าจะใช่ก็บ่จัก มีร้านค้าที่เขามาเปลี่ยนน้ำพี่น้อง ก็จะมีน้ำให้เขาเปลี่ยนน้ำนะ เปลี่ยนน้ำ
เฮ้ยเสียดายมันทุกข์นะ
ขอหมากแก่ๆได้บ่จ้านี่ดอก ขอบคุณค่ะ ขอไปวานเนี่ย นี่ เพิ่นให้พี่น้องเขาจะไปปลูกนี่ เอาไปอั่นปลูกเนาะไปปลูกอยู่สวนเนี่ย ขอไปแล้วเมื่อกี้ สีเดียวป่ะ สีแดงสีแดงแก่ยัง สีแดง สีแดงแก่แล้ว โอเคเอาสามดอกขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้อันนี้เขามีแล้วอันนี้เขามี พาเลาะหมู่บ้านอีหลีได้ไหม <laughs> รถเออข้างหลัง
ไอ้เข้า
ขายข้าวเนาะ ขึ้นอันเหล้าแล้วก็ขายข้าว ควาย เป็นบางครั้งได้ออกไปเลี้ยงพี่น้องประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่น
ตัวลากออกมา
เขาเจ้าคงออกไป เขาเจ้าคงไล่ออกคอกแล้วช่วงหน้านะนี่ก็บ่ไล่แมันบ่ปาโนปัญหาหญ้าให้กินบ่ ช่วงหน้านะน่ะแม่ พวกควายน่ะเนาะ
ขอสามคำ
กลับมาถึงสวนเราแล้ว <laughs> ไม่ยังบัด หาแตงโมไปกินบ่
ส่วนเจ้าหน่อย
ฮะ
ใครอะมีมะม่วงกินนะกินเบิดมื้อ
มีบ่เนาะลูกแตงโมก็ได้พี่น้อง ไปเมืองแตงโมน้ำเบาหนุก ไปจังใด
ได้แล้วนะ
ได้บ่
อืมเนี่ย
ลูกนี่ไปจังใด
ตรงนี้มันเนี่ยลายมันเงี้ยไปลายมันขยายไปเนี่ยแล้วก็จุกมันน้อยๆ
อืม
ควันมันรีบ
ถ้าไปเมืองเด้อพี่น้อง
พอดีโอเคงาม
ถ้าไปพากินน้ำกัน จะเป็นแนวใดไป
เปลือกมันหนาได้
พี่น้องมาเมืองเด้อพันธุ์นี่เพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์ซอนย่าเด้อพี่น้องที่พวกเขาปลูกนะคะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดเร่งแดงเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้ใส่ อ่า สารฆ่าแมลงเนาะ พวกเราบ่ได้ฉีดเลย
อืมบ่มี
อันนี้คือตามธรรมชาติอีหลีค่ะ
บ่มีเลย คือปลูกได้กินคือปลูกเราก็ได้กิน
แตงโมก็
คือมันถ้าแมลงลงนักหรือว่าฤดูกาลที่มันฝนตกแรงก็บ่ได้กิน
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเลย
อันนี้ก็จะเป็นแตงโมที่จากธรรมชาติอีหลีค่ะพี่น้อง คือคือพวกเราฉีดแค่บำรุงไอ้ใส่
ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยหมักน่ะไหมค่ะ
หมักนะหมัก
น้ำหมักน่ะค่ะที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
แล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีหน่อยนึง
อ่า
ก็ปุ๋ยเคมีรองพื้นอ่ะ
อ่า ตอนปลูกก็ใส่อยู่ปุ๋ยเคมีรองพื้น
อืม
แค่ตอนปลูกอย่างเดียวเนาะค่ะ
ปุ๋ยเคมีรองพื้นอืมบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเขาตัดเป็นแบบอะไรอย่างวะ
<laughs> ข้างบนน่ะวะ
เออแบบไรเมล็ดเลยฮะ
<laughs> แม่นบ่เนาะ <laughs> เมล็ดเต็ม
ครึ่งหนึ่งบ่มีครึ่งหนึ่ง
โอ้ย ได้หวานอยู่บ่บ่เนาะ
อืมผ่านป่ะ
หวาน
เอาเอาขึ้น
พอดีกินว่าซั่นพี่น้อง เนี่ยค่ะ แตงโมปลูกจากธรรมชาติ ปลูกแบบบ่ได้บำรุงอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะปลูกใหม่อยู่ค่ะ
ปลูกกินทำปลูกกินตัวเอง
อ่า มากินแตงโมกันเด้อบัด
เสือปุ๋ยแต่เสือหันธรรมชาตินี่แดงเริ่มแดง
อืม แดงอยู่ เออ แดงอยู่
อืม
หวานอยู่บ่บ่าวนุ หวานอยู่เนาะ
เออสิบบาท
หน่วยละสิบ
มาเอาข้าวพี่น้อง แล้วฝนจะตกก็เลยต้องเอารถมาใส่เอาค่ะพี่น้อง ย้านฝนตกเนาะ สีแล้ว <laughs> เพิ่นบ่ได้เอาไปส่งไว้บ้านค่ะ บางคนเพิ่นก็มาเอาเองเนาะค่ะพี่น้อง อย่างพวกเรานี่ก็มาเอาเองเนาะ ค่ะ เอาเข้าไว้ในนี้ไหม อ่า บ่เป็นตาตกดอกเนาะ โอเค เรียบร้อย
ข้าวมาแล้ว ฝนก็จะตกพี่น้อง ได้ข้าวมาแล้ว